มีผู้ใช้ Facebook โพสต์ได้รูปภาพแล้วก็คลิปนะคะที่ไปถ่ายบริเวณเทือกเขาภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นไฟป่าที่ลุกไหม้รุนแรงเป็นสีแดงเขาบอกว่าคล้ายๆกับลาวาภูเขาไฟเลยค่ะดูแล้วทำให้คุณภาพอากาศในจังหวัดเพชรบูรณ์เกินค่ามาตรฐานนะคะสำหรับวันนี้วัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เจ็ดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นายชัยนรงค์เพิ่มธัญการจิตอาสาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกบอกว่าช่วงนี้เกิดไฟป่าค่อนข้างถี่แล้วส่วนใหญ่จะเกิดในช่วงกลางคืนนะคะอยู่บนภูเขาสูงชันจะเข้าไปดับไฟเนี่ยก็ทำได้ยากค่ะ
ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะก็เกิดไฟป่าในหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะโดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการดับไฟป่าสถานีควบคุมไฟป่าศรีน่านเข้าไปดับไฟที่ไหม้ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติศรีน่านป่าห้วยแพะแง่ขวาตำบลศรีสะเกษอำเภอนาน้อยล่าสุดควบคุมได้แล้วค่ะแต่ก็มีพื้นที่ป่าเสียหายไปประมาณยี่สิบไร่ด้วยกัน
ส่วนที่ที่ลำปางนะคะก็ยังปกคลุมไปด้วยฝุ่นความจำนวนมากนะคะล่าสุดนั้นสามารถควบคุมไฟป่าในพื้นที่ดอยฝรั่งตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปางได้แล้วฝุ่นที่เพิ่มขึ้นทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นลดต่ำลงแต่ก็ยังไม่กระทบกับเรื่องการบินเครื่องบินของลำปางยังสามารถขึ้นลงได้ตามปกตินะคะ
ค่ะ
กรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในภาคเหนือวันนี้เกือบทุกจังหวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานเกือบทั้งหมดเลยนะคะส่วนใหญ่อยู่ในระดับสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพ มากที่สุดอยู่ที่พื้นที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะคะวัดได้ สี่ร้อย ขออภัยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ